คลิปนี้นะครับเป็นคลิปส่วนตัวของคุณน้องไวคุณน้องไวกับชีวิตประจำวัน part 1นะครับผม
ฆาตกรรมฆาตกรรม
นายชีวิตน้องไว
ดูคนบ้านี่
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนอย่างนั้น
คนดีก็ได้
ต้องด่าเพื่อนว่าไอ้บ้าบอ
อะไร
จะปาหัวตะกล้องแล้ว แต่ก็มันตดนะครับไม่เกี่ยงนะ
คุณน้องไวครับกำลังจ้องมองการเล่นบอลของพวกที่ข้างการเล่นบอลอย่าง
เน็ต ไปล้างมือ
คุณปิ๊กนะครับผมเขาไม่เคยได้ยิงเข้าสักลูกนะครับ
ดูแล้วครับ
ไม่ว่าจะ100 ลูกหรือ1,000 ลูกเขาก็ไม่เคยยิงเข้า
โอ้ยยิงร้อยลูกไม่เข้าพันลูกมันเข้าแล้วอันนี้
โอ้นี่เป็นลูกแรกในหนึ่งชาติแล้วนะครับผม
ยิงร้อยลูกไม่เข้าแต่พันลูกเข้า
โหชิบหาย
เข้าลูกเดียวยิงร้อยลูกไม่เข้าพันลูกอ่ะ
เออยิงร้อยลูกไปเข้าพันลูกว่ากัน
ยิงกี่ลูกเอาเรื่องดิ มาแล้ว ได้ได้เลย โอ้ยไม่มีใครเห็นเราคนนี้เดียวเนี่ย
เออ